สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ Root Letter ใน part สุดท้ายนะครับผมจะสรุปแบบรวบรัดแล้วกันเนอะเพราะว่าเกมนี้มีฉากจบหลายแบบนะครับซึ่งจริงๆฉากจบที่ควรจะมีเนี่ยควรจะมีแค่ฉากเดียวถูกไหมเออแต่ว่าเกมมีลูกเล่นว่าคุณต้องเล่นจบรอบนึงก่อนถึงคุณจะมาตามเก็บไอ้พวกนี้ได้นะครับฉากจบที่แท้จริงก็ด้วยไม่สามารถเล่นรอบเดียวแล้วได้เลยนะครับอืมเพราะงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วซึ่งผมเล่นทุกฉากจบมาแล้วแหละเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าในแต่ละบทสรุปเนี่ยมันออกมาทางแนวไหนกันบ้างอ่าโดยขอเริ่มจาก route Crossing Path แล้วกันนะที่เราเล่นไปเมื่อ part ที่แล้ว โดยรวมการเฉลยเนื้อหาต่างๆความลับเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันกับหลายๆ route นะครับแต่ว่าของ route ที่แล้วก็คือโดยสรุปก็คือเรามาหา ชิโอริแต่ไม่เจอนะเพราะว่าชิโอริไปเป็นแพทย์อาสาอยู่ที่แอฟริกาแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ สุดท้ายไม่ได้เจอกันแต่ว่าก็ไม่เชิงว่าเป็น bad ending หรืออะไรเนอะอ่า route นั้นก็มีแค่เท่านั้น ต่อมานะครับ route ของฮิเมกาโมรินะครับหรือเจ้าหญิงฮิเมกาโมริเนอะอ่าซึ่งเราจะได้เจอกับตัวละครใหม่นะครับเป็นคุณแม่ของชิโอริอ่าโน้ตไว้อืมแล้วก็ในช่วงเล่าความจริงนะครับจะไม่ได้มีความอะไรต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ว่าเราจะสามารถสังเกตเห็นความอาการป่วยของโยโกะที่มีอาการรุนแรงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
私。あなたは文野彩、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 文野彩。
แน่นอนครับว่าชิโอริตอบรับคำขอของฟูมิโนะอ่าแล้วก็เรียกเป็นอายะซึ่งนับวันเนี่ยก็ ยิ่งเหมือนอายะขึ้นมากเรื่อยๆนะครับจนเพื่อนเนี่ยเริ่มแหยงกันไม่ชอบกันและจะมีซีนแอบแฟนตาซีนิดนึงนะครับที่พูดถึงว่า ชิโอริเริ่มจะแยกตัวตนระหว่างตัวเองกับของอายะเนี่ยไม่ออกนะครับตอนนี้ฝนจะตกในช่วงจบการศึกษานะครับชิโอริก็ได้แสดงการฆ่าตัวตายเพื่อที่จะกำจัดตัวตนของอายะออกไปเนะเออแต่ว่าเหมือนว่าจะไม่ได้ผลครับมันคล้ายกับว่าอายะได้ยึดร่างของเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วความน่าขนลุกตรงนี้นะครับเลยทำให้เพื่อนๆที่เราไปคุยความจริงมาเนี่ยเขาเลยไม่อยากเล่าให้เราฟังนั่นเองซึ่งคุณแม่ของชิโอริเนี่ยก็ได้เสริมอีกนะครับว่าที่อายะกับชิโอริหน้าตาเหมือนกันขนาดนั้นก็เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องกันยังไงล่ะแต่พอดีว่าอายะเนี่ยเคยจะฆ่าชิโอรินะครับเพราะว่ากลัวจะถูกพ่อแม่เนี่ยรักไม่เท่ากันเออชิโอริก็เลยถูกญาติใกล้เคียงของฟูมิโนะเนี่ยรับไปเลี้ยงแทนซึ่งการมีอยู่ของชิโอรินะครับเนี่ยน่าจะทำให้มันเกิดเป็นแผลทางใจของหลายตัวละครที่เราเห็นกันมากๆเลยนะครับในวันต่อมาชิโอริได้ไปปรากฏตัวให้แม่เธอเห็นแต่ว่าเราไม่เห็นนะเออซึ่งแม่ก็แทบจะเป็นลงต้องหามส่งโรงพยาบาลในทันทีคนที่เห็นคนต่อไปก็คือพี่เคยอ้วนนั่นเองซึ่งเห็นเนี่ยเขาก็หลอนในทันที
僕はもうどうなってもいいんだ。
ซึ่งคนที่ยังสบายดีอยู่เนี่ยก็ได้ไปตามหาฟูมิโนะนะครับจนเจอนั่นแหละนะครับอยู่ในสถานผู้ดูแลสูงอายุแล้วก็เราจะได้เจอกับพยาบาลคนหนึ่งที่ดูน่าขนลุกนะครับอืมแล้วก็ฟูมิโนะก็เฉลยว่าจริงๆคนที่เผาบ้านในคืนนั้นเนี่ยก็คือชิโอริเนี่ยแหละที่เป็นบ้าไป อ่าต่อมานะครับในรูทของจดหมายต้องสาปในช่วงเฉลยเรื่องราวเมื่อ สิบห้า ปีก่อนเนี่ยนะครับจะกลายเป็นว่าอายะเนี่ยเป็นเหมือนกับผีในโรงเรียนที่ว่าใครก็ตามที่มาเรียนห้องนี้ห้องเดียวกันกับที่อายะเคยอยู่เนี่ยจะถูกสาปด้วยกันทั้งหมดนะครับในกรณีที่เมินเฉยต่ออ่า พิธีกรรมหรืออะไรพวกเนี้ยนะมันเลยกลายเป็นว่าอ่าพวกเขาเพื่อนร่วมห้องปาร์ตี้นี้ก็เลยต้องทำพิธีกรรมที่ว่านั่นก็คือการหาเพื่อนให้กับฟูมิโนะอายะซึ่งหมายถึงมันจะต้องมีคนที่แสดงเป็นอายะแล้วก็ต้องหาเพื่อนทางจดหมายให้กับเธอด้วยซึ่งมีเงื่อนไขว่าโดยไอ้เพื่อนจดหมายคนนี้เนี่ยห้ามรู้เด็ดขาดว่าจริงๆอายะน่ะตายไปแล้ว ซึ่งชิโอริก็อาสาที่จะ แสดงเป็นอายะนะครับรวมถึงจะขุดคุยแล้วก็พยายามถอนคำสาปนี้ให้จงได้นะครับในฐานะที่เป็นอายะคนที่สิบวาร์ปกลับมาปัจจุบันนะครับผมแม็กซ์ที่มาคุยเรื่องอดีตเหล่านี้เนี่ยเลยทำให้เพื่อนแต่ละคนเนี่ยนะครับเริ่มที่จะเลิ่กลั่กละเพราะว่ามันกลายเป็นว่าแม็กซ์รู้ความจริงตรงนี้แล้วไงเออซึ่งมันจะ ผิดแย้งกับ สิ่งที่ชิโอริทำแล้วหมายความว่าการถอนคำสาปนั้นล้มเหลวหรือเปล่า ซึ่งผลที่ตามมาก็ชัดเจนครับว่าเพื่อนๆของเขาเริ่มถูกสาปกันไปทีละคนโดยมีพี่เคยอ้วนที่หัวใจวายตายเป็นเป็นคนแรกนะครับบิชตกระเบียงบ้านคอหักตายส่วนพี่เตี้ยเนี่ยโดนอีกา headshot หลังจากพยายามช่วยไอ้แว่นนะครับคนที่เหลือเนี่ยก็เลยไปตามหาฟูมิโนะนะครับเพื่อที่จะคุยแล้วก็ถามหาเรื่องการถอนคำสาปพ่อของฟูมิโนะเนี่ยเล่านะครับว่าเคยพาพระมาไล่ผีอายะไปจากชิโอริแล้วแต่ล้มเหลวนะครับบ้านก็เลยไฟไหม้ณตอนนั้นซึ่งชิโอริกับโยโกะผมเดาว่าน่าจะเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นนั่นแหละนะครับส่วนเรื่องการถอนคำสาปนะครับ ฟูมิโนะบอกว่าก็ส่งคนที่ชิโอริอยากเจอไปอยู่ด้วยสิยูคาริก็เลยแอบหยิบมีดเล่มหนึ่งออกมาจากบ้านด้วยนะครับออกมาจากบ้านฟูมิโนะนั่นแหละนะครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าบ้านนี้เนี่ยมันอยู่ในป่านะครับมันบ้านคนละหลังกับที่เคยถูกเผาไปเนอะแต่ว่าสร้างมาเหมือนกันอ่าแล้วระหว่างขากลับเนี่ยนะครับก็เกิดการถกเถียงนะครับว่ายูคาริเนี่ยบอกว่ายังก็จะส่งแม็กซ์คุงไปอยู่ด้วยซะสิแม็กซ์คุงดูถ้าจะเป็นคนที่ชิโอริอยากจะเจอซึ่งเราก็เถียงกลับไปว่า ต้องเป็นสุดซีไม่ใช่เหรอที่เจอที่ <laughs> ชิโอริอยากจะเจออ่าซึ่งระหว่างถกเถียงกันอยู่นะครับพี่แว่นเราก็ดูเหมือนว่าจะเลิ่กลั่กแล้วก็วิ่งหนีออกไปนะครับแต่สุดท้ายเออเขาก็เลยโดนเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเนี่ยรัดตาย อืมในขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงกับภาพเหตุการณ์ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับยูคาริก็ชักมีดออกมาแทงพี่ลิงตาย แทงพี่ลิงทำไมไม่รู้แต่พี่ลิงตายแล้วเออจนเราเห็นความเลิ่กลั่กอีกแล้วนะครับก็คือมิซากิมิซากิที่เลิ่กลั่กเนี่ยก็วิ่งหนีกระเจิงไปอีกคนก่อนจะกรี๊ดลั่นออกมาแบบที่ไม่รู้ว่าโดนอะไรแต่น่าจะตายนะครับอืมยูคาริเนี่ยไล่ฟันเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับจนเราวิ่งออกมาโผล่ที่หน้าผายูคาริเนี่ยลื่นตกหน้าผาในขณะที่พยายามที่จะไล่ล่าเราเนะซึ่งเราก็คว้ามือเธอไว้ได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังมีมีดอยู่ในมือและยังพยายามจะฟันเราอยู่ เราก็เลยต้องปล่อยมือแล้วปล่อยให้เธอตกหน้าผาไปอืม เราที่เหลือรอดนะครับก็เดินหลงอยู่ในป่าหวังว่าจะเจอถนนใหญ่ในสักวันหนึ่งเนี่ยไม่ช้าก็เร็วนะครับ แต่ว่าเราดันเจอเพื่อนจดหมายของอายะคนก่อนๆที่ตายไปแล้วด้วย มันเป็นลักษณะของการที่ผีเห็นผีด้วยกันเอง หรือก็คือเราตายไปแล้วนั่นเอง อ่าแล้วเราก็มาถึงรูทที่สี่แล้วนะครับผมเป็นรูทของความลับรัฐบาล จริงๆผมว่ารูทนี้กาวมากๆนะครับ เพราะงั้นก็เนอะไปพร้อมๆกัน <laughs> ช่วงเฉลยเนี่ยจะฉีกจากทุกรูทเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงก่อนที่เราจะมาเฉลยเนี่ยเราจะไม่เจอ รูปของชิโอริอยู่ในนิตยสารไหนเลยนะครับ แต่ว่าได้เป็นรูปของบิชแทน ก็เลยเกิดการที่ว่าทุกคนเนี่ยรวมตัวกันนะครับ แล้วก็นึกย้อนเรื่องชิโอริไป แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก เออ เราเปิดหนังสือภาพหนังสือรุ่นของทุกคนอย่างเงี้ย ก็ไม่มีรูปของชิโอริอยู่สักคนเลย เออ จนมี รูป เอ้ย จนมีหนังสือของหนังสือรุ่นของพี่เตี้ยเนี่ยที่น่าจะเป็นความหวังได้ แต่พี่เตี้ยดันขายแดกไปซะก่อน <laughs> เราก็เลยไปตามหากัน อ่า ซึ่งพอเจอแล้วเนี่ยนะครับผม เราก็ได้ระบมระดมสมองกันระบม <laughs> ระดมสมองกันนะครับ ในการขุดคุ้ยความจริงว่าชิโอริไปไหน ใครต้องการให้ชิโอริหายไป รวมถึงอายะด้วยหรือเปล่า แล้วใครล่ะ ใครทำไมหายไปได้ อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งแฟนของพี่เคยอ้วนเนี่ย ก็ดันฉกหนังสือรุ่นที่ว่านี่ไปเฉยเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นรถสีดำหนีไปเลย วันต่อมานะครับ พี่เตี้ยเนี่ยก็ยังอยากให้อ่าก็ยังอยากช่วยเราหาต่ออยู่นะ สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ไปนึกออกว่าเฮ้ย มันเคยมีเหตุการณ์น่าจำอยู่ที่ประภาคารนี่นะว่าที่ประภาคารนู่นน่ะมันเคยมี ยู เอฟ โอ มาตก เออ ซึ่งด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อนๆทุกคนในห้องเนี่ยก็ถูกล่อไปที่เดียวกัน ก็คือที่ที่ประภาคารนั่นแหละนะครับ ก่อนที่ทุกคน จะฟ้าผ่าไม่ใช่หมายถึงว่าจะถูกชายชุดดำแบบว่ายืนล้อมกัน แล้วก็รวบไป อืม รู้ตัวขึ้นมาอีกทีนะครับผม เราตื่นมาอยู่ในห้องแช่อะไรสักอย่าง ซึ่งเราก็พยายามที่จะหนีออกมา เพราะว่าเราหนีออกมาคนแรกอะนะ จนมาเจอกับฟูมิโนะนะครับ ที่เฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยชิโอริเป็นเอเย่นของเขา มีนิสัยขี้แกล้งอะไรทรงๆนี้นะครับ ทั้งเรื่องที่ว่าปลอมเป็นอายะเอยแล้วก็เรื่องหลายๆเรื่องนะแถด้วยคำว่าชิโอริเป็นคนขี้เล่น เออ อะไรอย่างงี้ขี้เล่นขี้ขี้ขี้แกล้ง เออ นะครับ ซึ่งคุณพ่อเขาก็พูดไว้ว่าเอ่อพ่อฟูมิโนะเนี่ยมีความทะเยอทะยานที่จะแบบว่าชิงตำแหน่งกับประเทศมหาอำนาจนะครับ เพราะว่า เออ เรามี ยู เอฟ โอ แล้วเราจะเอาสิ่งนี้ไปวัดกับอเมริกาและรัสเซีย อืม ส่วนพวกเราที่เหลือนะครับ โดนจับขัง อืม เราก็เลยได้เขียนความจริงลงไปในกระดาษเล็กๆ ก่อนจะหย่อนออกไปทางหน้าต่างของห้องขังนะครับ หวังให้มีใครรับรู้ จบละ อ่าแล้วเราก็เดินทางมาถึงรูทสุดท้ายกันแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นรูทแบบจบที่แท้จริงนะ จบที่ควรจะเป็นของเกมนี้ป่ะ ทำไมเพลง
年が明けましたね。
ปีใหม่แล้วนะ
マックス君は元気にしていますか？
แม็กซ์คุงยังสบายดีอยู่หรือเปล่า
私は
ฉัน
何もかも忘れたい。
อยากจะลืมซะทุกอย่างเลย
消えてしまいたい。
อยากจะหายไป
高校。
生活は楽しかったけど、
ชีวิตวัยเรียนมันสนุกนะ
こんなことがあるなんて。
แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้
時間を戻せるなら
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
一年前に戻りたい。
ก็อยากจะย้อนกลับไปปีที่แล้ว
でも、
แต่ว่า
そんなことはできない。
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้
みんな
ทุกคน
自分のことで精一杯。
ก็พยายามอย่างของตัวเองอยู่
私は寂しいけど、
ถึงฉันจะเหงา
もっと寂しい人がいる。
แต่ก็ยังมีคนที่เหงากว่า
その人のために
เพื่อการนั้น
頑張ろうと思う。
ฉันอยากพยายามเพื่อคนคนนั้น
過去には戻れないから、
เพราะว่าเราย้อนกลับไปอดีตไม่ได้
未来に向かって歩きます。
ฉันเลยจะเดินไปข้างหน้าสู่อนาคต
どんなに辛くても、
ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหน
どんなに傷ついても。
ไม่ว่าจะทำร้ายฉันแค่ไหน
おかしな手紙でごめんなさい。
ขอโทษที่ส่งอะไรแปลกๆมานะ
運命が導いてくれたら、
ถ้าชะตากรรมถ้าโชคชะตามีจริง
マックス君に会えるかもしれませんね。
ฉันก็อาจจะได้เจอกับแม็กซ์คุงก็ได้
海のあや。
ฟูมิโนะอายะ อ่า นั่นก็คือส่วนจุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับรู้ที่มันผ่านมานะ ก็คือเราก็จะไปตามหานิตยสารที่ เอ่อ มีรูปของชิโอริอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราก็ยังหาไม่เจอในรูทนี้เนอะ เราก็เลยไปแวะกินข้าวที่ร้านเดิมร้านประจำนะครับ ซึ่งสแตมป์ที่เรา อ่า ประทับตาประทับเราเนี่ย เออเนอะ เราก็ได้ครบแล้วด้วย แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้ของรางวัลเป็นอะไรครับ เราได้ของรางวัลเป็นลักษณะที่ว่า อาเกคิจิเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ย เขาเล่าเรื่องให้เราฟังแทนว่า มีเด็กผู้หญิงคนนึง ซึ่งก็เป็นนักเรียนนี่แหละ เป็นลูกค้าประจำของที่นี่นะครับ เขามักจะ เออ มานั่งทานอาหารที่นี่ แล้วก็ เออ ดูจดหมาย อ่านจดหมาย แล้วก็นั่งอมยิ้มไปด้วย ซึ่งในช่วงที่เธอใกล้จะเรียนจบนะครับ อ่า เธอคนนั้นก็ได้มาบอกกับเกคิจิไว้ด้วยว่า ถ้ามีคนที่มาจากโตเกียวมาหาเธอเนี่ย ขอให้ใจดีกับเขาด้วย ซึ่งนั่นก็ดูเข้าเขาสุดๆนะครับ อ่า หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเดินหาร้านนิตยสารต่อ จนลงเอยที่ร้านของลุงโคกุโมะเหมือนเดิม เออ ซึ่งเราก็จะได้มาในลักษณะเดิมนั่นแหละเนอะ แต่ว่าลุงโคกุโมะพูด เอ่อ เพิ่มเติมไว้ว่าที่ลุงโคกุโมะให้ความสำคัญกับเจ้านิตยสารฉบับ อ่า เดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย เพราะว่า เขามันมีรูปหลานของเขาอยู่ในนั้นด้วยครับ วาร์ปมาในช่วงเฉลยเรื่องเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับ ยังคงคล้ายเดิมนะครับ แต่ว่ามีรายละเอียดบางส่วนถูกเพิ่มเติมเข้ามา โดยเฉพาะ อ่า จะเป็นเรื่องความผิด จะเป็นเรื่องความรู้สึกผิดของแต่ละตัวละครนะครับ ที่ อ่า มีต่อชิโอริของแต่ละคน ไล่ให้ฟังเลยแล้วกันนะ เออ ชิโอริเรียนเก่งขึ้นนะครับ เพราะสมุดโน้ตของอายะที่ยังอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ได้จากการติวของไอแว่นด้วย ซึ่งเกรดดีขึ้นจนไอแว่นหาว่าโกงข้อสอบ การินะครับ เผลอพูดว่าชิโอริเนี่ยเป็นตัวประหลาด หลังจากที่เห็นว่าชิโอริเนี่ยเริ่มเหมือนอายะมากจนเกินไป พี่ที่เคยอ้วนก็ขี้กลัวมากๆ ทิ้งชิโอริไว้กลางทางกลับบ้านในขณะที่หลังจากที่กลับจากอา art studio ตอนนู้นเนี่ยนะ ก็คืออันนี้ทิ้งเลย ก็คือปล่อยอายะเดิน ไม่ใช่ ปล่อยใครนะ ปล่อยชิโอริเดินกลับบ้านคนเดียว ซึ่งก็มันกลางคืนใช่ไหมล่ะ กลางค่ำกลางคืนเด็กผู้หญิงเดินคนเดียวกลับบ้าน อ่า ส่วนพี่เตี้ยรู้สึกผิดที่พยายามข่มขืนเขาแน่นอน แล้วก็อันนี้มีอธิบายเพิ่มเติมต่อจากอันที่แล้วก็คือ บิช เห็นการข่มขืนที่ว่านี่ของพี่เตี้ยกับ เอ่อ ของพี่เตี้ยด้วยนะครับ แต่ว่าทำเป็นไม่เห็น แล้วก็เดินจากไปไม่ช่วยอายะ อืม ส่วนลิงเคยพูดกับชิโอริไว้ในช่วงที่เธอสอบติดมหาลัยนะครับว่า เธอจะดีใจไปทั้งๆอย่างนี้ได้ยังไง คือเธอสอบติดอยู่คนเดียวจากทั้งห้องจากทั้งเพื่อนกลุ่มเพื่อนเลยเนี่ยสอบติดคนเดียวยังดีใจได้อย่างไร ซึ่งก็เป็นการพูดทำร้ายจิตใจเนอะ แล้วก็สุดซีนะครับที่หลบหน้าชิโอริ เพราะว่าสอบไม่ติดมหาลัยเดียวกัน ซึ่งก็มีถึงเราด้วยนะครับถึงแม็กซ์ด้วยว่าแม็กซ์ก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่ว่าไม่ได้สังเกตชิโอริเลยว่าเธอเจ็บปวดปวดใจมากแค่ไหน เออ ดูจากจดหมายช่วงต้นเมื่อกี้ก็น่าจะรู้นะอ๋อขอโทษทีมันมีฉบับก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แต่ว่า พูดถึงในคล้ายๆกัน เออ ซึ่งก็คือดาวอย่างเห็นได้ชัดนั่นแหละนะก็สงสารเขา แต่ว่าตอนนั้นแม็กซ์ไม่ได้รู้เรื่องแบบว่า น่าจะติดสอบอะไรงี้หรือมั้ง แล้วก็แบบว่าไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่น่ะแล้วพอรับรู้ความจริงของ สิบห้า ปีเสร็จนะครับผมเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันต่อมาไอ้แว่นดันขู่จะฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่าโดนขุดเรื่องอดีตขึ้นมาคุยเยอะจนเกินไปรับไม่ไหวแล้ว เออ จิตใจมันไม่ดีนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องหยุดเพราะว่าจดหมายฉบับที่สิบที่ชิโอริส่งให้เราเนี่ยนะครับ มันเป็นจดหมายที่พูดถึงพี่แว่นเป็นรอบที่สองด้วย ซึ่งเนื้อหาในจดหมายเนี่ยนะ ก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ชิโอริยังคงดาวอยู่ยังจิตตกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ได้พี่แว่นที่จริงๆก็ไม่ได้รู้อิโนอิเนะด้วยหรอกเนอะแต่แวะมาเยี่ยมเธอหลังจากที่ เหมือนในช่วงหลังจากเรียนจบไปได้สักแป๊บหนึ่งละมั้ง อืม แวะมาเยี่ยมกล่าวขอโทษอะไรก็ว่ากันไปเนอะเออ นั่นเลยทำให้ชิโอริเปลี่ยนใจแล้วก็เข้มแข็งขึ้น อืม รู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วจะก้าวไปข้างหน้า เออ อ่า แล้วก็ซึ่งเรื่องนี้นะครับเลยทำให้ทุกคนเนี่ยนึกย้อนไปถึงช่วงอ่าคริสต์มาสปาร์ตี้ที่บ้านฟูมิโนะด้วยนะครับ ในตอนนั้นความคิดของยูคาริที่เป็นคนอ่าต้นไอเดียเนี่ย ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆคืนดีกับชิโอริเนอะแล้วก็อ่าป๋าฟูมิโนะ <laughs> ป๋า ศาสตราจารย์ฟูมิโนะก็บอกเองด้วยว่าเออแบบเขาอยากให้ชิโอริเนี่ยหยุดแสดงเป็นอายะได้แล้ว เออเดี๋ยวเขาจะจัดการกับเมียเขาเองอะไรอย่างนี้เออหาทางกันไปอ่าซึ่งปาร์ตี้ก็คึกครื้นจนทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ แต่ไม่นานเนี่ยยูคาริอันนี้เล่าแบบว่าเขาเล่าผ่านไม่เขาเล่าผ่านมุมมองของยูคารินะคือในตอนที่มองออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับยูคาริดันเห็นควันไฟเข้า ซึ่งก็เป็นควันจากที่บ้านของอ่าบ้านฟูมิโนะนั่นแหละเจ้าตัวก็เลยวิ่งไปดูนะครับ ซึ่งก็อ่าบ้านก็ไฟไหม้จริงๆ ส่วนคุณฟูมิโนะกับ โยโกะเนี่ยปลอดภัยดีนะครับ แต่ว่าอาการป่วยของโยโกะเนี่ยทำให้เธอยังเข้าใจว่าอายะเนี่ยยังอยู่ในบ้าน อืมเจ้าตัวก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อตามหาอายะ ทั้งไฟอย่างนั้นแหละ แล้วจังหวะหมอเหมงนะครับที่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครบเลยมากันพร้อมหน้าพอดีมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมหน้ากันพอดี ซึ่งยูคาริก็พูดไปว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็โทษว่าเป็นความผิดของชิโอริที่ไปแสดงเป็นอายะ เออซึ่งหลายๆคนนะครับที่อยู่ณตรงนั้นเนี่ยเออก็มีพี่แว่นมีบิชมีอ่าโนสุชื่ออะไรนะพี่เตี้ยเออซึ่งก็พูดในทำนองคล้ายๆกันว่าเพราะเธอไปแสดงนั่นแหละเออบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งเออเพราะว่ายุ่งไม่เข้าเรื่องนั่นแหละบอกให้เลิกแต่แรก อ่าซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นในทางซ้ำเติมเนอะหลังจากที่แต่ละคนทบทวนตัวเองนะครับว่าได้พูดให้ร้ายกับชิโอริไปอย่างไรเนี่ย เจ้าตัวก็พวกเขาเนี่ยก็ได้นึกย้อนไปด้วยว่าชิโอริก็เคยให้กำลังใจพวกเขาเหมือนกันอ่าเช่นดึงสติโนสุนะครับให้ว่าไม่ต้องพึ่งพาพ่อเขามากจนเกินไปเออเพราะพ่อเขารวยอะเนอะไม่ต้องพึ่งพามากจนเกินไปให้อยากให้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ แล้วก็มอบโอกาสให้กับบิชเพราะว่าโดนแมวมองมาเออแต่ว่าเลือกที่จะส่งบิชไปแทนอะไรอย่างนี้ให้นามบัตรกับบิชไปแทนเออแล้วก็ ให้กำลังใจกับลิงเพราะว่าลิงเล่นเบสบอลไม่ได้แล้วก็เลยก็ไปเป็นโค้ชสิแล้วก็พาโค้ชโรงเรียนเราเอ้ยไม่ใช่พาเด็กโรงเรียนเราเนี่ยไปติดโคชิเอ็งให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับนั่นเลยทำให้พวกเขาทั้งเจ็ดคนเนี่ยอยากพบแล้วก็ขอโทษชิโอริซะอืม เราก็เลยได้ไปถามที่อยู่กับศิษย์เก่าของอคุณฟูมิโนะนี่แหละที่ทำงานอยู่กับที่เดียวกับพี่แว่นนะครับในที่สุดแล้วเราก็หาศาสตราจารย์ฟูมิโนะเจอคนนั้นแหละครับคุณฟูมิโนะนั่งวีลแชร์อยู่ อืม
海野さん、
คุณฟูมิโนะ
私たちを覚えていますか？
จำพวกเราได้หรือเปล่าคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเช็คได้ก่อนโอเคยัง <laughs> ถึงจะแดงก็แต่ยังไหวอยู่คิดว่า
もちろん
จำได้สิ
覚えていますよ。
จำได้ทุกคนเลย
皆さん、大人になりましたね。
โตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนั่นเนี่ย
僕たちじゅうごねんまえのことを謝りに来たんです。
คือ พวกเรามาขออย่ามาขอโทษเมื่อสิบห้าปีก่อนนะครับ
陽子さんが亡くなったのは
เรื่อง
私たちのせいです。
ความผิดของเราที่ทำให้คุณโยโกะเสียไป
ごめんなさい。
ขอโทษนะคะ พวกเราเจ็ดเอ้ยเอ่อทั้งเจ็ดคนก็ก้มหัว
何を言い出すんですか。
พูดอะไรกันครับเนี่ย
君たちが謝る必要はありません。
ไม่ใช่เรื่องที่พวกคุณต้องขอโทษกันเลย
陽子が亡くなった責任は誰にもありません。
ที่โยโกะเสียไปเนี่ยไม่ใช่ความผิดของใครหรอก
それより、私は君たちに感謝しているんです。
กลับกันผมขอบคุณพวกเธอมากกว่า
あの数ヶ月、陽子は本当に楽しそうだった。
อย่างน้อยโยโกะก็ได้มีความสุขสักที
綾が亡くなった後、
ตั้งแต่อายะเสียไป
もう妻の笑顔は見られないと思っていた。
คิดว่าจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มของภรรยาซะแล้ว
君たちは、
แต่พวกเธอ
陽子に笑顔を取り戻してくれた。
เออเอาความเออเออเอารอยยิ้มของเขากลับมาให้
私たちは何もしていません。
พวกเราไม่ได้ทำหรอกค่ะ
全部
ทั้งหมดนั่น
しおりです。
เพราะชิโอริต่างหาก
しおりのおかげです。
ต้องขอบคุณชิโอริเขา
君たちの協力があったからだ。
เพราะมีพวกเธอคอยช่วยเหลืออยู่ด้วยนั่นแหละ
あの年のクリスマスパーティーは
คริสต์มาสปาร์ตี้ในปีนั้น
人生最高の思い出です。
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเลย
でも、その後。
แต่ว่าหลังจากนั้น
陽子が亡くなったのは
ที่โยโกะจากไปน่ะคืออุบัติเหตุ
事故です。
そう言ってもらえると少し気が楽になります。
คือ พูดอย่างนั้นเราก็สบายใจได้บ้างแหละค่ะแต่ว่า
みんな、しっかり大人になっているようだね。
ทุกคนโตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วนะ
それが。
みんな挫折中なんです。
จริงๆพวกเรากำลังแบบว่าเคลียร์ปมอยู่นะคะ
それでいいんですよ。
แบบนั้นก็ได้แล้วดีแล้ว
成功ばかりの人生はきっとつまらないですよ。
ถึงจะมีตกอับบ้างก็เถอะนะ ชีวิตที่มีแต่ความสำเร็จนะมันน่าเบื่อจะตาย เจ็ดคนก็ อืม
俺たち大切な友人を辛い目に遭わせてしまったんです。
พวกเราทำให้เพื่อนคนสำคัญของเราดันไปเจอเรื่อง ดันเจอเรื่องลำบากใจเขาแล้ว
彼女に謝りたいんです。
เราอยากขอโทษเธอนะครับ
しおりの連絡先を知りませんか？
พอจะรู้จักทางติดต่อชิโอริไหมคะ
残念だけど
น่าเสียดาย
知らないんだ。
ผมไม่รู้น่ะ
そうですか。
หรอคะ
がっかりした顔をするんじゃない。
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
連絡先は知らないけど、
ถึงจะไม่รู้ช่องทางติดต่อแต่รู้ว่าอยู่ไหน
居場所は知っている。
どこですか？
ที่ไหนเหรอคะ
彼女なら
ตอนนี้
君たちの後ろにいる。
พวกเขาอยู่ด้านหลังเธอนั่นไง
え？
คนที่แต่งตัวในชุดขาวนั่นคือชิโอริเหรอ โยชิโอกะชิโอริเพื่อนเรา เพื่อนนั่งจดหมายเรา
彼女はここで看護師をしているんだよ。
เขาเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่นะ
しおり。
ชิโอริ
ゆかり。ごめんなさい。
ฉันขอโทษนะ
私、謝っても謝りきれない。
ฉันขอโทษเท่าไหร่ก็คงไม่พอแน่เลย
私だって謝りたいことがいっぱいある。
ฉันเองก็มีเรื่องอยากขอโทษเหมือนกันนั่นแหละ ไม่
しおりは少しも悪くない。
ชิโอริไม่ผิดเลยสักนิด
同じ大学に行こうって約束したのに、
เราสัญญาว่าเราจะเข้ามหาลัยเดียวกันใช่ไหมล่ะ
相談もしないで希望校を変更したわ。
แต่สุดท้ายฉันก็เปลี่ยนใจโดยที่ไม่ได้บอกเธอเลยสักคำ
私の学力がついていかなかっただけよ。
เพราะว่าเกรดฉันมันตามไม่ทันแค่นั้นเองนั่นแหละ
それなら私を許してくれる？
งั้นยกโทษให้ฉันได้ไหม
許すも何も、
ยกโทษอะไรเรา
しおりは悪くないのよ。
ชิโอริไม่ได้ผิดอะไรแต่แรกแล้ว
あの、僕たちもいるんだけど。
เออคือพวกเราก็อยู่ด้วยนะ
イケメンになったね。
เออกลายเป็นคนหล่อไปแล้วนะเนี่ยเดฟคุง
今はパティシエで小さなケーキのお店もやってる。
ตอนนี้เป็นปาติซิเย่แล้วก็เปิดร้านเค้กเล็กๆอยู่
それと、来月結婚する。
แล้วก็เดือนหน้าจะแต่งงานแล้วด้วย
おめでとう。
ยินดีด้วยนะ
幸せそうで嬉しい。
เออ มีความสุขดีก็ดีแล้วล่ะ
やっぱりプロのカメラマンの目は確かね。
อ่า สุดท้าย เออ อะไรนะ โปร cameraman คนนั้นเขาก็แหมตาดีอะเนอะ
ビッチね。
บิช
しおりの方が私よりも美人になった。
ยังไง เออ ชิโอริก็สวยกว่าฉันอยู่ดีอะ
何言ってるのよ。
พูดอะไรอะ
相変わらず綺麗じゃない。
เธอก็ยังสวยเหมือนเดิมนี่นะ
お世辞はいらないわ。
ไม่ต้องมาพูดเลย
私はこんなだけど、
ถึงเห็นแบบนี้ก็เถอะ
娘は可愛くて松江のスター子役なのよ。
แต่ลูกสาวฉันก็น่ารักแล้วก็เป็นสตาร์ในมัตสึเอะแล้วนะ
元気そうね。
ดูสบายดีนะ
会えてよかった。
ดีใจที่ได้เจอ
ガリの活躍はテレビで見てるよ。
ดูทีวีอยู่นะเห็นการิ
アナウンサーの人気投票に入れたのよ。
ฉันโหวตให้ด้วยนะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
しおり、俺は約束を果たせるかもしれないぞ。
ชิโอริ ฉันอาจจะทำตามสัญญานั้นได้ก็ได้นะ
猿ね。
ซารุเหรอ
約束って甲子園？
สัญญาโคชิเองอะเหรอ
今年はいけるかもしれない。
ปีหน้าอาจจะได้ไปก็ได้
俺は合わせる顔もないけど、
ฉันไม่น่ามีสิทธิ์จะมาโชว์หน้าหรอกนะ
もうすぐ店を任せてもらえるかもしれないんだ。
แต่ว่าอีกหน่อยเดี๋ยวอาจจะได้ดูแลบาร์ของตัวเองแล้วก็ได้
頑張ってるのね。
พยายามหนักเลยนะ
よかった。
ดีแล้วล่ะ
私はまだ何もできてないんですよね。
ส่วนผมยังไม่ทำมี <laughs> ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะครับ
それどころか、数時間前まで
ก่อนหน้านี้
人生を終わらそうとしていたんです。
ยังจะคิดอยู่เลยว่าจะฆ่าตัวตายแล้ว
何があったの？
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
何もないんです。
ไม่มีอะไรหรอก
それが歯がゆかったんです。
ยังไงซะก็ดีแล้ว
でも吉岡さんと再会できて、
ได้เจอโยชิโอกะเออ
まだまだ頑張らないとダメだと思えてきました。
ได้ได้เจอคุณโยชิโอกะอีก ผมก็คิดแล้วแหละว่าผมต้องพยายามมากกว่านี้
私も同じよ。
ฉันก็ด้วย
みんなと再会できて、
ได้เจอกับทุกคนอีก
また頑張れる。
รู้สึกว่าน่าจะพยายาม
もっと頑張れる。
จะพยายามได้มากกว่าเดิมอีก อุ้ย อ๋อ แล้วฝนก็ตก เอ๊ะ โอ้โห เราได้เห็นพวกเขาทั้งแปดคนเหมือนเมื่อสิบห้าปีก่อน รู้สึกเหมือนเราได้เห็นภาพอะไรแบบนั้น พอเรามองเข้าไปใกล้แล้ว พวกเขากลับมาเป็นปกตินั่นแหละ แต่ก็เหมือนเราเห็นแปดคนนั้นยัง อืม แล้วคุณฟูมิโนะก็มาทักทักเรา
じゅういち通目の手紙、届いたようだね。
จดหมายฉบับที่สิบเอ็ดดูท่าจะส่งถึงสินะ คุณรู้ได้ไงอ่ะ เออ เช็คได้อีกที โอเค น่าจะได้อยู่
からくりは東京に帰ってから聞いてください。
เอ่อ เรื่องวิธีเนี่ยนะ เออ เอาไว้ถามหลังจากที่กลับโตเกียวแล้วแล้วกันเนอะ
間に合ってよかった。
ทันก็ดีแล้ว
あやも陽子も
ทั้งอายะทั้งโยโกะ
きっと喜んでいますよ。
คงจะดีใจแน่ๆละ อืม แล้วฟูมิโนะก็มองไปไกล ก็ ก็คงเป็นหน้าที่ผมแล้วนะ ไปเป็นโลผม ในขณะที่เรากำลัง ในขณะที่เรากำลังจะไป แต่ลุงก็มา
どこに行くつもりじゃ。
คิดจะไปไหนเนี่ย เอ้าลุง
合格じゃな。
ลุงผ่าน เอ้ยไม่ใช่ ผ่านนั่นเนี่ยเรา ผ่านอะไร ที่ยืนอยู่ตรงหน้า แล้วชิโอริก็มา
あの。
คือว่าฝนตกอะ เอ่อ คือ คือผมก็ต้องขอโทษด้วย คือว่า จนกว่าผมจะอ่านจดหมายฉบับที่สิบเอ็ดคุณได้นะ
謝らないとならないのは私です。
คนที่ต้องขอโทษน่ะคือฉันต่างหาก หมายความว่าไง
海野彩さんだと偽っていてごめんなさい。
ขอโทษที่แสดงเป็นฟูมิโนะอายะมาตลอดนะ ไม่ต้องหรอก ผมได้ยินเรื่องแล้ว
辛い時、あなたの手紙が支えになりました。
ในตอนที่เจ็บปวด จดหมายของคุณช่วยฉันไว้ได้เยอะเลย
いつかお礼を言おうと思ってたの。
คิดว่าสักวันอยากจะขอบคุณอยู่ คุณไม่ต้อง
それに、友達を連れてきてくれた。
อีกอย่างคุณพาเพื่อนฉันมาด้วย คือฝนยังไม่หยุดตกเลย
違うわ。
ไม่ใช่
縁雫よ。
นี่คือเอนชิซุกุไง เออ ฝนแห่งโชคชะตา ตาชิโอริกับตาเราก็สบกัน
はじめまして、マックス君。
ยินดีที่ได้รู้จักนะแม็กซ์คุง อ๋อ หึ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นจบจริงๆแล้วล่ะเนอะ คือก็เป็นจบจริงๆตามที่เขาว่าแหละ โอ้โห ล่อไปชั่วโมงครึ่งเลย เดี๋ยวผมน่าจะสรุปหลายๆส่วนนะครับ แต่ก็ในเมื่อตรงนี้มันเป็น staff roll เราจะขอข้ามแล้วดูซิว่า end credit เขามีอะไร ผมจะต้องรีบหน่อยละก่อนที่ผมจะโดนฟ้าเปี้ยงใส่ หลังจากนั้นเราก็ย้ายมาที่มัตสึเอะเหรอ พ่อแม่เราตกใจมากๆเลย แต่ก็ เออ ยิ้มรับ ย้ายของเรียบร้อยแล้ว ชิโอริก็มาช่วยย้ายด้วย อ๋อ หลังจากที่เรียนจบมหาลัยแล้ว ชิโอริก็ได้อยู่กับศาสตราจารย์ที่นู่น อ่า จนเขาย้ายมาที่นั้น อ่า แล้วชิโอริก็ทำงานที่นู่น ก็รู้สึกว่าเหมือนเธอต้องรับผิดชอบต่อการตายของโยโกะ แต่ก็แล้วก็รู้สึกว่าจะปล่อยเขาไปไม่ได้ อืม แล้วฟูมิโนะก็รู้ว่าเขาอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าอาการป่วย ก็เลยบอกให้ชิโอริไปมีชีวิตของตัวเองเถอะ อ่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ เออ ได้เจอกับ เออ เธออยากจะเห็น เอ้ย เธออยากจะเจอกับเรา เพื่อนคนนั้นและเพื่อนเก่า อ๋อ ผมไม่เธอ remain unknown but she must อืม แล้วเธอก็เลยตัดสินใจที่จะส่งจดหมายฉบับที่ สิบเอ็ด ที่เขียนมาโดยไม่มี but was never sent เขียนฉบับที่ สิบเอ็ด แต่ไม่เคยส่งมาเหรอ อ่า ส่วน อ่า ทริคที่ อะไรนะ ทริคที่ว่าทำไมจดหมายถึงไม่มี postmark ถึงไม่มีแบบสแตมป์ก็ง่ายมากๆ เพราะว่าเธอวางซองไว้ เอ่อ ซองที่เขียนฉบับที่ สิบเอ็ด ไว้มันอยู่ในอีกซองหนึ่งแล้วก็ถูกส่งมาเงี้ยเหรอ ที่บ้านพ่อแม่ อ่า และสิ่งที่เขียนก็คือ อืม ถึงคุณพ่อแม่ ถ้าเกิดว่าลูกชายของคุณยังโสด ฮะ ถ้าลูกชายของคุณยังโสดอยู่ ได้โปรดมอบสิ่งนี้ให้เขาด้วยโดยไม่ต้องพูดอะไร ขอบคุณ แล้วแม่ฉันก็จัดการให้ แม่ฉันฉบับที่ สิบเอ็ด ซึ่งฉันก็ตกหลุมพรางอย่างง่ายดาย มาอาบน้ำกับลุงเฉย เออ โคกุโมะ นี่ไงเป็นปู่ของชิโอริ อ๋อ เขารู้แผนนี้อยู่แล้ว แล้วฝนก็ตกอยู่นะครับ ตอนนี้ เออ รู้ว่าฉันเป็นคนยังไง เขาคอยตาม หรือในที่นี้ก็คือเขาเป็นคน เขาเป็น เขาเป็นญาติเราแล้วเหรอ ชิโอริกับฉันก็เก็บกวาดกันอยู่ อืม ตอนนี้เราอยู่ข้างๆด้วยกันแล้ว
どうしたの？ニヤニヤして。
ฝนตกตอนนี้เนี่ย โอ้โห ฝนตกตามเกมเด๊ะๆ อือหือ โอเค ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ฝนทะลุจริง ฝนทะลุชีวิตจริงเลยปะเนี่ย จะเจอเนื้อคู่ไหมเรา <laughs> ไม่มีอะไร แต่โอเค มา นะครับ คุณยิ้มอะไรอยู่เหรอ อ๋อ เปล่า ไม่มี
おかしな人ね。
แฮะ ประหลาดคนเชียว อืม โอ้ย งานแต่งจริงด้วย อ่าชิมาเนะเนี่ยเป็นที่ที่ มีหลายความหมายเลยนะ อ่าแล้วพวกเราก็ยิ้มกันออกมาทั้งคู่
島根で待ってるよ。
อืม จะรออยู่ที่ชิมาเนะนะ <laughs> เออ เจอทุก ending แล้วนะครับผมมี Premium Actress Premium Talk โอ้โห แต่กลายเป็นว่า อืม เก็บทุก route แล้วนะครับ เจอความจริงแล้ว คือ Root Letter มีสองแบบเนอะผมเข้าใจว่ามันเป็นสองเวอร์ชันแล้วกันนะครับ ก็คือเวอร์ชันของปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี้กับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็น Root Letter Last Answer มั้งที่จะเป็นแบบว่า อ่า เอาคนมาแสดงแทน เออ แต่ว่า ยังเป็น Visual Novel เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามผมว่า เราคงพูดว่าจบได้แล้วเนอะเออ โอเค Root Letter นะครับผมก็ อืม มีเท่านี้แหละ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าๆแล้วกันนะครับผมสำหรับตอนนี้พอนี้สวัสดีครับ โอ้ไม่ใช่สิ เจอกันใหม่เกมหน้า อืม เกมต่อไป โอเค บ๊ายบาย